ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้เดี๋ยว เราจะมาลองเครื่องนะครับ รถบัสนะครับ จอดมาประมาณ สิบปีแล้วครับผม นี่ฮะเดี๋ยวให้หัวหน้า ตัดข้างหน้าออกก่อนนะครับ ตัดทำไมเหรอครับ เพราะว่า เราจะใส่หม้อน้ำนะครับ เพราะว่ามันเขาถอดหม้อน้ำออกนะ ตัวนี้ก็เลยจะ ให้ใส่หม้อน้ำได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรันดูครับ ถ้ามันติดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองรัน หม้อน้ำนะครับ สตาร์ททิ้งไว้สัก หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอย่างนี้นะครับ นี่ฮะเครื่องตัวนี้ก็หลายเดือนแล้วครับ ที่ไม่ได้เข้ามานะครับ น่าจะอยู่ประมาณห้าหกเดือนแล้ว ที่ไม่ได้เข้ามานะครับ เครื่อง ดับเบิลยู โอ ซี ดี นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดไหมครับ เพราะว่ารถมันจอดนานเกินครับ ประมาณเกือบ สิบปีแล้วนะครับ ว่ารถจอดนานหนึ่งคือ ลูกสูบของปั๊มนะครับ จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าบางทีมันมี น้ำเข้า ใน น้ำมันนะครับ น้ำมันดีเซลอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่หม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่หม้อน้ำเดี๋ยวมาฟังเสียงไปพร้อมกันนะครับ ตอนไปซื้อไม่ได้สตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะ ซื้อมาแบบ มุด มุดมาเลยครับผม เพราะว่ารถมันจอดนานแล้ว ซื้อตามสภาพนะ ไปเดี๋ยวไปคอยชมครับ ควันอะไรไม่รู้มันไฟไหม้อะไรไม่รู้ นี่ฮะมาดูเครื่องจอด สิบปีนะครับ สภาพจะเป็นแบบไหนนะครับ เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ สภาพเครื่อง แล้วแล้วแล้ว นะฮะ มีเบอร์ ปั๊ม power ด้วยครับ ตัวนี้ นะฮะ มาเดี๋ยวมา ชมไปพร้อมๆกันครับ ว่ามันจะติดไหมครับ มาลุ้นกันครับ มันจะติดแล้วก็ว่าถ้าติดแล้วเสียงมันจะดีไหมครับ หรือว่าเครื่องมันจะหลวมนะครับ มาครับผม มาลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็ใส่หม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะหม้อน้ำเดิมของมันนะครับ ขอยาวเชียวครับ แล้วก็ต่อสาย น้ำมัน เข้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไล่ น้ำมัน เก่าออกนะครับดูมาดูครับนะฮะ น้ำมันเก่านะครับ เหลือง เหลืองเลยครับ ไล่ออกให้หมดครับน้ำมัน สิบกว่าปีแล้วครับ เดี๋ยวไล่ออกไปเรื่อยๆให้มันหมดนะครับเดี๋ยวไล่ให้มันหมด น้ำมันพวกนี้ หลังจากที่เราไล่น้ำมันที่กองโซล่าตัวนี้นะครับ น้ำมันเก่าออกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาไล่ตรงหัวฉีดอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ต้องสตาร์ทเครื่องไล่น้ำมันเก่าๆออกให้หมดเลยนะครับนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลอง ไล่ดูนะครับ เช็คปั๊มด้วยครับ ยัง ลอง มาเดี๋ยวมาลอง ไล่น้ำมันดูครับเดี๋ยวเรามาเช็คปั๊มด้วยนะครับว่าปั๊มมันจะทำงานไหม ถ้าน้ำมันขึ้นครบสี่หัวแสดงว่าปั๊มยังใช้ได้นะครับ แต่ถ้า น้ำมันไม่ขึ้นนะ หัวฉีดแป๊บหัวฉีดพวกนี้แสดงว่าปั๊มพังแล้ว <laughs> ลูกสูบปั๊มไม่ทำงานแล้วครับ มาต่อแบตเสร็จยัง จีเลยจีดูดิ ไล่น้ำมันดูครับ เยก ว่าเย เยก พอก่อนดูนะ น้ำมันก็ออกลูกหัวนะครับระบบไฟใช้ไม่ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาขัน ผมขันตัวนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทโดยไม่ต้องเร่งดูครับว่ามันจะติดไหม จากรถที่จอดสิบปีนะครับคันนี้ เอาดิ โอ้ย อันนี้ไม่ได้เร่งนะครับ ตรงก็เหยียบคันเร่งไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสายกองใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยว รถจอดสิบปีครับสตาร์ทครั้งเดียวติดเลยครับ เครื่องนิ่งดีครับ เดี๋ยวไปดูควันข้างหลังครับ โอ้ เร่งนี่นาย โอ้โห นะฮะสนิมอะไรเร่งออกมาหมด โอ้ เนี่ยข้าวเมา เหยียบยาวๆด้วย โอ้โห สนิมออกมาเพียบเลยครับเนี่ย ดู รถจอดนานครับ เครื่องดีเลยครับเครื่อง มาเดี๋ยวเรามา รันไว้นะครับสักชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับ นายดูเปิดดูเครื่องนี้นาย โอ้เครื่องดีเลยครับ น้ำมัน power เพิ่งทำงานวะ นะฮะ สายน้ำมัน power มันแตกนะครับ ท่อตัวนี้มันยาวเกินไปนะครับเราเลยดูน้ำมันวนไม่ได้นะครับ เอาพอแล้วนะ สตาร์ททิ้งไว้ยังไงล่ะ สักชั่วโมงหนึ่ง นี่ฮะ <laughs> โอ้เพิ่งสตาร์ทได้ยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับประมาณ สามสิบนาที สี่สิบนาทีนะครับลูกค้ามาหาเครื่องตัวนี้พอดีเลยนะครับเนี่ยฮะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าให้ตัดให้เลยครับนะฮะ คุยราคากันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราแถมอ่า power ให้ด้วยครับ กระปุก power เนี่ยฮะ เนี่ยฮะแห้งๆเลย ตัวนี้ไปใส่ เนี่ยฮะ มามาลองฟังเสียงเครื่องครับเดี๋ยวผมเร่งให้ดูครับเครื่องตัวนี้ สตาร์ทนานแล้วครับ ดูครับ ติดมือดีครับคันเร่งนะฮะ มาเดี๋ยวมาตัดให้ลูกค้าครับ เดี๋ยวดับเครื่องเลยครับ ดับเลยนะนี่นี่ใส่ดับนี่ เออ นี่ฮะ น้ำวนปกติครับเดี๋ยวลูกค้ารอนะครับนะฮะ
มันได้ตัว มันมันตัว วัดรอบมัน อยู่
จักแล้วอ่ะเดี๋ยวรอสามสิบนาทีครับ
ครับผม
ครับ นะฮะกำลังจะ ยกออกนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไม่เอาเกียร์นะครับลูกค้าเอาแต่เครื่องนะครับตัวนี้ มาปุ๊บ มาเอาได้หม้อจ่อมากเลยครับกำลังกลั่นหม้อน้ำอยู่พอดีเลยลูกค้า อ่ะเดี๋ยวยกลงออกครับเดี๋ยวไปถอดเกียร์ครับเดี๋ยวค่อยเอาไปล้างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะจำได้ไหมครับ <laughs> เครื่องตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วนะครับนะฮะ ชโลมน้ำยาแป๊บเดียวครับ ชโลมน้ำยาเสร็จก็ ล้างเลยนะครับไม่ได้หมักไว้นะครับ ถ้าหมักไว้จะ สวยนะครับเครื่องตัวนี้ นะฮะรีบครับพอดีลูกค้ารออยู่ครับ โอ้ย เฮ้ย นะ นะฮะสวยๆเลย ไปเดี๋ยวเรามายกขึ้นรถครับผม นี่ฮะเครื่องเดิมๆเลยครับ นี่ฮะซื้อเครื่องกับเราวันนี้นะครับเราล้างให้ฟรีนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ <laughs> นะฮะ สี จากศูนย์ยังไม่ลอกเลยนะครับ เนี่ยสีเหลืองๆพวกนี้ นะสีแต้ม มาเดี๋ยวมายกขึ้นรถครับ นะฮะ นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยครับ ยกมายกขึ้นรถเรียบร้อยครับมัดเชือกเรียบร้อยจ่ายตังค์เรียบร้อย แดงเลยครับ นี่ฮะ ของแถมครับ พวงมาลัย power เอาไปใส่ในชุดเดียวกันได้เลยครับกับพวงมาลัย power พวกนี้ เอาไปใส่ เอฟ ซี ครับตอน เอฟ ซี Super เสีย
ว่ารถเท่าเป็นรถเดิมๆเลขเดิมๆอยู่กัน
นี่ฮะ ไปใครหาแบบนี้อยู่ก็ ติดต่อมาได้ครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับแล้วก็ คลิปนี้ก็ขอไปลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ